คุณผู้ชมคะที่เมืองดัลลัสรัฐเท็กซัสขณะนี้จะต้องตรวจสอบกันเรื่องกรณีที่ตำรวจยิงมือปืนผู้ต้องสงสัยว่ายิงตำรวจเมื่อ เกิดขึ้นเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะคะโดยเฉพาะในกระบวนการที่ยิงมือปืนก็คือตำรวจที่ดัลลัสใช้หุ่นยนต์ติดระเบิดเข้าไปสังหารมือปืนผู้ต้องสงสัยค่ะและขณะนี้ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กัน สำหรับกรณีที่เกิดขึ้นถือได้ว่าเป็นครั้งแรกในสหรัฐอเมริกานะคะ นี่คือภาพคลิปวิดีโอที่เกิดขึ้นเมื่อพฤหัสบดีที่แล้วขณะที่ มือปืน ก่อเหตุซุ่มโจมตีตำรวจและยิงเสียชีวิตทีละนายนะคะโดยรวมตำรวจเสียชีวิตไปถึงห้านายก่อนที่ตำรวจจะไล่ตามมือปืนไปที่ลานจอดรถแห่งหนึ่ง แล้วรายงานระบุว่าใช้หุ่นยนต์ ติดระเบิดเข้าไปเพื่อที่จะสังหาร ผู้ต้องสงสัยคนนั้นและในที่สุดเสียชีวิตนะคะซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของวงการตำรวจสหรัฐที่ใช้หุ่นยนต์นำระเบิดเข้าไปปลิดชีพมือปืนที่สังหารค่ะ แต่พูดถึงการใช้หุ่นยนต์ก็อาจจะไม่ใช่ครั้งแรกนะคะสำหรับการเดินหน้าของกองทัพสหรัฐมาดูสเปคของหุ่นยนต์คันนี้นะคะเป็นหุ่นยนต์ที่ทางตำรวจของดัลลัสมีไว้ในครอบครองน้ำหนักน่าจะประมาณสองร้อยยี่สิบกิโลกรัมนะคะกว่าสี่ร้อยปอนด์ถ้าใช้ในกองทัพของสหรัฐที่อิรักก็จะราคาประมาณ แปดพัน ดอลลาร์สหรัฐแต่ว่ารุ่นนี้ราคาน่าจะแพงกว่าซึ่งตามรายงานก็คือน่าจะเป็นรุ่นนี้นะคะที่นำระเบิดขนาดไม่ใหญ่เข้าไปใกล้ๆมือปืนที่ยิงสังหารแล้วในที่สุดก็ระเบิดขึ้นยังเกิดคำถามตามมาแต่สำหรับอุปกรณ์ที่ตำรวจดัลลัสมีไว้ในครอบครองรุ่นอื่นๆก็ล้วนแล้วแต่เป็นเครื่องมือที่เป็นหุ่นยนต์ในการตรวจสอบอาวุธหรือว่าความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในที่ต่างๆนะคะและสำหรับโฉมหน้าของหุ่นยนต์ที่ใช้ในปฏิบัติการที่อิรักก็คือ Mark Bot แต่ขณะนี้คำถามก็คือผิดจริยธรรมหรือไม่สำหรับการใช้หุ่นยนต์แบบนี้เพื่อที่จะลงมือสังหารมือปืนที่ก่อเหตุในคืนนั้นสำหรับนักวิชาการด้านนี้ก็บอกว่าคงจะตีความว่าถูกหรือผิดไม่ได้เพราะว่าเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของตำรวจในคืนที่ก่อเหตุมีการก่อเหตุขึ้นนะคะสำหรับ Mark Bot ก็คือหุ่นยนต์ที่ใช้ในปฏิบัติการในสมรภูมิรบที่อิรักก็เป็น คล้ายๆกับเป็นหุ่นยนต์ที่ ทหารต้องพึ่งพาอย่างมากเพื่อที่จะตรวจสอบพื้นที่เสี่ยงต่างๆทหารของสหรัฐเองถึงกับบอกว่าควรจะต้องให้เหรียญกล้าหาญกับหุ่นยนต์เหล่านี้เพราะว่าหลายๆเครื่องต้องพังไปในสมรภูมิรบนะคะนอกจากหุ่นยนต์ที่หน้าตาแบบนี้แล้วในวงการเทคโนโลยีล่าสุดก็ได้ สร้างและ ผลิตหุ่นยนต์รุ่นใหม่ขึ้นมาเพื่อตรวจสอบระเบิด ซึ่งดูแล้วมีหน้าตาเป็นมิตรเหมือนกับหุ่นยนต์ในภาพยนตร์มากขึ้น จุดประสงค์ก็คือต้องการที่จะดูแลความปลอดภัยความมั่นคงของบริษัทเทคโนโลยีในซิลิคอนวัลเลย์ และห้างสรรพสินค้าต่างๆนะคะ